ผู้สาวใหม่สิไปไส มื้อนี้คืองามกว่าซุมื้อเนาะ
มีอีหยังเฒ่าก็อยู่ส่วนเฒ่าอย่ามาหาแซวสาวสำหน่อยจึงข่อยนะ ไออีนไออิน บักเฒ่าหลอกกับมันแซวไหมอ่ะ
เอ้าแล้วมันเป็นอีหยัง
ฮึกไออินอ่ะบ่เคยแซวบ่เคยหย่องอีหยังไม่เลย มันหอดย่างมึงโคนอ่ะไออินก็นอนรับอย่างเดียวบ่คึกคือจังบักเฒ่าหลอกเลย
ไอ้ขอจักสองร้อยนะ
เอาไปหยัง
ไปปิกกับ บักรักฮะ
บ่ให้
เอ่อเพราะฉะนั้นคืนนี้ไอ้จัดให้สองรอบ
สองเทือ หรือว่าลุกขึ้นไม่เงียวอ่ะสองเทือฮะ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
เอา ผู้สาวใหม่สิไปไส มื้อนี้คืองามกว่าซุมื้อเนาะ
มีอีหยังเฒ่าก็อยู่ส่วนเฒ่าอย่ามาหาแซวสาวสำหน่อยจึงข่อยนะ
ยังบ่ตอบคำถามอ้ายเลย ผู้สาวใหม่สิไปไสจ้า
อย่ามาถามสลอเสเลนะ เฒ่า
คำก็เถ่าสองคำก็เถ่า มือใดมือหนึ่งโดนของบักเถ่าไป สิย่างคุกเขามาหาบักเถ่าผู้นี้เด้อ
ไออีนไออิน บักเฒ่าหลอกกับมันแซวไหมอ่ะ
เอ้าแล้วมันเป็นอีหยัง
ฮึกไออินอ่ะบ่เคยแซวบ่เคยหย่องอีหยังไม่เลย มันหอดย่างมึงโคนอ่ะไออินก็นอนรับอย่างเดียวบ่คึกคือจังบักเฒ่าหลอกเลยแถมปากมันหวานอีกต่างหาก
ฮะ
ฮึ
ล็อกปากหวานตินี่แสดงว่าไม่เคยซิมปากรอดแล้วติจึงหู
มันแม่นจังซัน
เอาแล้วมันจังไดซะนะ หรือว่า มันมีของดีวะ ไม่จ้าเฮ็ดหยังน้อ
แต่งโตวสิไปทางนอก
ว่าอาจารย์ ไอ้ขอจักสองร้อยนะ
เอาไปหยัง
ไปปิกกับ บักรักฮะ
บ่ให้
เอ่อเพราะฉะนั้นคืนนี้ไอ้จัดให้สองรอบ
สองเทือ หรือว่าลุกขึ้นไม่เงียวอ่ะสองเทือฮะ
เออไปก็ได้วะ ดีกว่า
เฮ้ยมีผัว ผัวกับบอกแข็ง แรง
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
เอ้ามันหยังล่ะ
ไปเป๊กไป
อุ้ยอย่าเฝ้าไปเดี๋ยวก่อน
เอา
มามานี่เลย
ไอ้รอดเดี๋ยวก่อน
ไป เอา
ฝ่าวเธอ
เอา
คอยน่ะอายเพิ่นทำไมเพิ่นเบิ่งอยู่น่ะ
เอานะไม่ต้องอายเป็นเรื่องธรรมชาติไปครับไปเดี๋ยวมาเด้อ
เออ อ๋อ รอดมันคือคักเหรอวะ โห โยนเลยล่ะ
ไป
เอา
พร้อมแล้ว
เอาแล้วสิไปใส่เนี่ย
เอาก็ชวนไปเป็กบ่
เอาแล้ว เข้าไปทางในคือไปเห็นอย่าง
เอาไปใส่เสื้อ
อ๋อ
เอา
อ๋อไปใส่เสื้อซื่อๆอ๋อ
นึก นึกว่าไปเฮ็ดหยังนี่ ไปใส่เสื้อเฮ้ยไปไปไปทางไหนล่ะพาไปนะโอ้ยไป
กูละ ใส่เสื้อซื่อๆ
โอ้ย
เอ้า
ไอ้ไม้
เออ
ข่อยน่ะเมื่อยเมื่อยคักไอ้เถาหลอกนั่นล่ะมันมากวนข่อยเบิดคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอนเบิดคืนเลย
คือกันเลยแม่
อีหลีติไอ้อินก็เก่งคือกันเนาะ
เก่ง เก่งเก่ง ลุกขึ้นมาเหี่ยวสองเทือ
ฮะ
แล้วก็ก็ไปนอนต่อ แล้วไม่ให้จังไหนได้ล่ะมาที่นี่ ให้หยังบ่ได้เลยแม่
วิธีมันบ่
อืม
อืมเอาจังสิ ข่อยมีตัวซอย นี่เลย
อ๋อ
รับรองว่าใส่ตัวนี้เห็นผลแน่นอนข่อยรับรองเลย ใส่เบิง
DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัดมันได้อีหลีติ
แมนตัวนี้ล่ะดีอีหลีใส่เบิงบ่ลองบ่หูเด้
แม่
หืม
สิให้ไปลองใส่แม่กับเมียเฮียนติล่ะสิได้ไปลองหนนะ
เบิดผลประโยชน์นี่ก็ไรเลยเนาะ
ไปไปไปเมียเฮียนเมียเฮียน
ก็ได้ก็ได้ใส่เบิง
เออ ขอบใจเด้อ ไออิน น้ำลายแตก อืม อืมสมแห้ง
เป็นจังไดล่ะปีใหม่ กินบักม่วงนี่ซื่อซาซื่อซายิ้มหน่อยยิ้มง่ายแสดงว่าเมื่อคืนนี้
เอ้ยแม่ ต้องขอบคุณแม่เด้อ ไออินน่ะบ่ลุกขึ้นมาเหี่ยวเบิดคืนเลย DBMP นี่ของเขาดีอีหลีเนาะ
DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส ของดีใส่ดีบอกต่อ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง